สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสานฝันฟาร์มค่ะ ก็คือวันนี้นะคะที่ฟาร์มของเราเนี่ยได้มีการ เก็บตัวอย่างเลือดนะคะ โดยพี่ๆปศุสัตว์อำเภอเนี่ยมาทำการเก็บตัวอย่างเลือดให้ใครนะคะที่กำลังทำฟาร์มเหมือนกัน หรือว่ากำลังสนใจในการทำปศุสัตว์การทำฟาร์มปลอดโรคนะคะ ก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้ค่ะว่าเรามีขั้นตอนยังไงบ้างในการทำฟาร์มปลอดโรคนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
น้องปาล์มค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
รอหมอเจาะเลือดค่ะ
เจาะเลือดอะไรคะ
เจาะเลือดน้องแกะค่ะ
ปาล์มรู้เปล่าว่าเราเจาะเลือดเอาไปทำอะไร
เจาะโรคค่ะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ
ทีเดียวก็ได้ เหมือนแจ้งว่าสมมติอย่างเช่นมีเพิ่มมาอีก5-6ตัวเงี้ยค่ะ มันสามารถแจ้งในระบบทะเบียนเกษตรกรได้เลย
อ่า ไอเจาะเลือดเนี่ยค่ะ
กักโลก
ถ้าเจาะเลือดก็คือแจ้ง ถ้าจะเจาะเพิ่มก็คือแจ้ง
ครับ
มันมีแบบตัวเดียวเงี้ยค่ะ วันที่20กว่านะมาส่งตัวตัวผู้
ที่บอกจะ
พ่อพันธุ์
คือจะต้องเข้ากักกักเดิมพูดถึงยังไม่ปล่อยฝูงคือกักไว้ก่อนจนกว่า
กักไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
กัก 21 วัน
กักไว้ก่อนก่อนที่จะเข้าอันนี้คือถ้าเขาไม่มีผลตรวจเลือดอะไรมาให้เรานะคะ
อ่า
อ๋อเขามี
ถ้ามีไม่เป็นไร
ถ้าเขามีเอาเข้าฝูงได้ แต่อย่างเบื้องต้นอยากให้กักไว้ก่อน7 วัน
7
ครบกักโรคอะค่ะ
เขามี
คือเวลาเราคีย์เบอร์หูเข้าไปอะค่ะ อย่างเช่นข้อมูลที่น้องจะทำเนี่ย คือเวลาเรามีระบบเบอร์หูมันจะบันทึกไว้เลยว่าเราทำ วัคซีนวันไหน
อ๋อเป็นประวัติ
ทำอะไรวันไหนก็คือเวลาเคลื่อนย้าย
เหมือนประวัติคนไข้งั้นนะ
ใช่ค่ะทำเรื่องเคลื่อนย้ายปุ๊บพอเราคีย์เบอร์เนี้ยเข้าไปมันก็จะขึ้นประวัติมาทั้งหมดเลยว่าเคยอยู่กับเจ้าของรายไหนรายไหนบ้าง
อ๋อแต่ประวัติเก่าเขาก็จะไม่มีใช่ไหม
แต่ถ้าในอนา ส่วนใหญ่ของคนเก่าอะค่ะเขาจะทำเหมือนเป็นเบอร์หูของฟาร์มเขา
อีกหน่อย
เบอร์ฟาร์ม
ซึ่งมันไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรม
อันนี้คือเป็นระบบนี่ตามหลักเหมือนคนแหละครับเหมือน
อันนี้คือมันจะเข้าไปในระเบียนทะเบียนกรมแล้วคือเราส่งตัวอย่างที่สวพคือเป็นศูนย์วิชาณสูตรของภาคตะวันตก ระบบเบอร์หูทั้งหมดมันจะขึ้นในของระบบ NID ของกรม
อืม
ค่ะก็คือในการเคลื่อนย้ายครั้งหน้าถ้ามีเบอร์หูเนี่ยเราแค่ไปแจ้งกับต้นทางหรือปลายทาง ระบบเบอร์หูมันก็จะขึ้นหมดเลยแค่เปลี่ยนเจ้าของ
อ๋อ
แล้วอย่างที่พี่บอลบอกว่าต้องเจาะ3 รอบอะค่ะ
ทำฟาร์มปลอดโรค
คือความโลก
มันต้องห่างกันกี่เดือนนะคะ
ก็ประมาณเดือนก็ว่า2 เดือนอะไรเงี้ยครับ2 เดือนเพราะว่าคือบางทีแบบ คือมันรอบเดียวเรายังไม่มั่นใจอะครับว่ามันจะไม่เชื้อแทงอะไรเงี้ยคือไม่ถึงต้องสองรอบเพราะบางทีมันอาจตรวจไปแล้วอาจไม่เจอรอบสองอาจจะเจอก็ได้บางทีเจอมันอาจจะฝักตัวอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
3 รอบคือจะได้ระดับปีเหรอคะ
สองรอบ
ใช่ไหมครับหมอจะได้
ไม่ปลอดโรคจะมี2แบบค่ะคือถ้าแบบที่จังหวัดตรวจจะได้ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
แต่ถ้าเป็นเขตตรวจก็คือจะมาตรฐานสูงขึ้นไปอีกก็จะได้2 ปีครั้งมันเป็นระดับ A กับระดับ B
รับเอ
แต่ของเราอะจะเป็นระดับ B ก่อนฟาร์มปลอดโรคแต่คือเบื้องต้นที่หมอเขาส่งเอกสารคืออันนี้ทำ GFM ก่อนเพราะว่าถ้าเป็นฟาร์มปลอดโรคต้องผ่าน GFM ก่อนเบื้องต้น มันมีระดับเป็น step ไป
และอันนั้นมันนานไหมคะ
GFM ตอนนี้ไม่น่านานค่ะเพราะของกำนันวงเดือนก็ได้แล้ว
ได้แล้วอาทิตย์เดียวประมาณ
อาทิตย์เดียว
เพราะนั้นไอ้ของเราเนี่ยก็แพงนะว่าต้องทำสองครั้งเจาะเลือดเนี่ย
ใช่ค่ะคือ
ก็คือรอเดี๋ยว2
ครับประมาณ
เดือนพอดีชุดนี้โต กับอีกตัวใหม่เข้ามา
กับตัวไม้รวมไม้ก็ต้องติดบุไม้อีกแหละแต่ของเก้าไม่ต้องติดของมีแล้ว
ของเก่าก็ยังอยู่ได้เลยค่ะไม่ต้องติดใหม่
ครับ
มะพร้าวมานี่มะพร้าว มะพร้าวมานี่
พออย่างนี้ก็ไม่โดดครับกัดให้แน่นเลย
ใจเจ๊ได้ว่ะ ใจเจ๊ได้ว่ะ
นั่นแหละ
นะ ระวังเข็ม เอาเสร็จ อ๋อเสร็จแล้วต้องรีบเอานิ้วอุดไม่งั้นเลือดเขาไอ้ เข้าใจไหมครับ <laughs> เดี๋ยวเราเจาะ
ขวบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะสรุปปิดคลิปกันนะคะ ก็วันนี้ ทุกคนก็คงได้เห็นแล้วเนาะเรามีการเจาะเลือดนะคะ เก็บตัวอย่างเลือด โดยใช้เป็นแบบหลอดที่ไม่ใช่หลอดแบบว่าหลอดฉีดยาปกติเดี๋ยวฟ้าขึ้นรูปให้จะเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆคือเราสามารถเจาะเองได้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือให้ผู้เชี่ยวชาญมาเจาะให้ดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัยของแกะเราด้วยอันนี้มีตัวเล็กเดินมา
พี่ฟ้าเราจะให้ตามมาทำไม
ฟ้าถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายด้วยกันนี่มายืนด้วยกันเนี่ย นี่นะคะ แล้วก็เป็นไงพี่ๆเขาเจาะเป็นไงบ้างเจาะดีไหม
ดี
นะคะ ก็ อันนี้เราต้องเจาะทั้งหมด3รอบนะคะ เจาะ รอบต่อไปเขาบอกว่าเว้นอีกประมาณ2เดือนนะคะ ก็มาเจาะใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะแล้วก็เว้นอีก2เดือนแล้วก็เจาะใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะถือว่าเราถ้าปลอดโรคไม่มีตัวไหนที่มีโรคแท้งติดต่อนะคะ ก็จะได้รับเป็นฟาร์มปลอดโรคไปนะคะ เขาก็จะให้เป็นทุกๆ2ปีนะคะ แล้วก็ เหมือนก็จะมาตรวจใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของฟาร์มเราเองด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนเกษตรกรที่เอาน้องๆจากที่ฟาร์มเราไปด้วยก็จะได้มั่นใจนะคะ ว่าของเราเนี่ย เอาไปแล้วปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไม่มีโรคแท้งติดต่อแน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ ใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บด้วย ปิดกล้อง ปิดกล้อง